เรามาดูที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือเมียนมาครับคุณนิติการ
ค่ะ
รถขนส่งสินค้าจากจีนสู่เมียนมาถูกเผาที่เมืองมูเซซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างเมียนมาและจีนนะครับ ตอกย้ำความไม่ปลอดภัยและความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดขึ้นระหว่างทั้งสองชาติที่ขณะนี้กำลังหารือด้านความมั่นคงและเสถียรภาพในพื้นที่แดนต่อแดนครับตามการรายงานของรอยเตอร์เมื่อวันศุกร์สื่อ Global News Light of Myanmar ซึ่งเป็นสื่อของรัฐบาลเมียนมารายงานว่าสืบเนื่องจากเหตุก่อการร้ายนี้มีรถขนสินค้าราว120คันจากทั้งหมด258คันที่ขนส่งสินค้าครัวเรือนเครื่องบริโภคเสื้อผ้าและวัสดุก่อสร้างถูกทำลายโดยไฟ โดยเหตุก่อการร้ายนั้นเป็นการบ่งชี้ไปถึงกลุ่มกองกำลังที่ต่อต้านรัฐบาลทหารซึ่งเพิ่งมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีกองทัพเมื่อราว1เดือนที่แล้วครับ โฆษกกองกำลังต่อต้านออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยระบุว่าพวกเขาไม่ได้ก่อเหตุที่จะทำลายผลประโยชน์ของประชาชน กองทัพเมียนมาหรือทัตมาดอนะครับสูญเสียพื้นที่การควบคุมในเมืองและป้อมค่ายหลายจุดทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศในช่วงที่ต้องรับมือกับปฏิบัติการโจมตีร่วมกันที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ทหารเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 การสู้รบที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้มีประชาชนราว 2 ล้านคนทั่วประเทศกลายเป็นผู้พลัดถิ่นตามข้อมูลขององค์การสหประชาชาติและในสัปดาห์เดียวกันนี่เองครับคุณนิติการ
ค่ะ
ที่เมืองเล้าไก่เมืองชายแดนในรัฐฉานที่มีพรมแดนติดกับจีนเหมือนเมืองมูเซอร์เลยนะครับก็มีผู้เสียชีวิต10 คนเป็นอย่างน้อยจากเหตุที่รถของผู้คนที่กำลังหนีจากการสู้รบถูกยิงด้วยจรวด โฆษกรัฐบาลทหารและกลุ่มกบฏที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ต่างปฏิเสธการรับผิดชอบและประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้รอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีดังกล่าวได้ รัฐบาลกรุงปักกิ่งเรียกร้องให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพในเมียนมาโดยเหตุการณ์โจมตีที่เมืองมูเซเกิดขึ้นระหว่างที่เฉินไห่เอกอัครราชทูตจีนประจำเมียนมาพบกับรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศตานส่วยในกรุงเนปิดอร์ สื่อรัฐบาลเมียนมาระบุว่าตัวแทนทั้งสองชาติหารือกันเรื่องความสัมพันธ์ทวิภาคีการสานต่อโครงการระดับทวิภาคีที่ได้ประโยชน์ร่วมกันและการร่วมมือในเรื่องสันติภาพเสถียรภาพและนิติรัฐตามแนวชายแดน ก่อนหน้าเหตุการณ์ที่เมืองมูเซนะฮะรัฐบาลจีนและเมียนมามีการปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายมิจฉาชีพในพื้นที่ร่วมกันนะครับผลก็คือมีการนำส่งผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นเครือข่ายแก๊งมิจฉาชีพฮะ 30,000 รายกลับไปที่เมืองจีน
ค่ะ
ทั้งนี้ครับภาพของการต่อสู้ในพื้นที่ชายแดนและปฏิบัติการทลายล้างแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยซึ่งโดยมากก็ดำเนินโดยชาวจีนนะฮะสะท้อนสภาพความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปของทั้งสองประเทศเพราะว่าก่อนนี้นะครับตอนที่รัฐประหารที่เมียนมาเนี่ยที่ผ่านมารัฐบาลจีนก็มีท่าทีสนับสนุนรัฐบาลทหารแต่รัฐบาลปักกิ่งเองก็มีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ซับซ้อนกับกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ชายแดนเมียนมาและจีนทางตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเวลาหลายปี โดยบ่อยครั้งกองกำลังเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใต้อาณัติของรัฐบาลกลาง ส่วนรัฐบาลกรุงเนปิดอว์เองก็ตั้งข้อสงสัยเช่นกันครับว่าจีนเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือกลุ่มติดอาวุธบางส่วนครับคุณนิติการ
ค่ะยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอยู่นะคะ